ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ใครอยากรู้ทิดบ้วนบางประมาเป็นใครมาจากไหน ก็รบกวนไปเปิดคลิปเสียงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังดูทั้งสองตอนนะครับ เช้าเย็นก็จะทราบว่าผมเป็นใครมาจากไหนนะฮะ ระยะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการ ตอบปัญหาให้กับบรรดาแฟนๆรายการ แต่ว่าพูดถึงปัญหาเนี่ย ก็คือปัญหาที่ท่านถามมาจากทาง แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ อย่าฝากไว้ใน inbox นะครับ ท่านต้องถามที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ แล้วผมจะทยอยตอบ นะบางปัญหาก็เป็นปัญหาที่ผมสามารถเดินทางไปถึงสถานที่ท่านได้ และผมก็ไป ช่วยดูช่วยแนะนำว่าปัญหาของท่านนั้นมันเกิดจากสาเหตุอะไร ทีนี้ก็มีแฟนรายการบางท่านก็ เป็นผู้มีฐานะดีครับ เมื่อเป็นผู้มีฐานะดีก็ ก็อยากให้ผม ถึงขนาดที่ว่า เมื่อไปดูแล้ว รู้แล้ว ว่าเป็นอะไร ก็อยากจะให้ผมเนี่ย ทำให้เลย นะอยากให้ผมเนี่ยทำให้เลย นะครับหมายความว่าไปแก้ไปทาไปพ่นไปฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอันนี้ต้องเรียนแฟนรายการว่า ผมไม่มีกำลังขนาดนั้นครับเพราะว่า ทีมงานของผมนั้นก็มีแค่ ผมกับ ทีมงานเล็กๆน้อยๆนะฮะท่านก็คงจะต้องใช้ คนงานคนสวนที่บ้านท่านเอง ในการที่จะทำให้ ปัญหาเหล่านั้นลุล่วงไปนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย เราก็ยังไม่มีเป็นเรื่องเป็นราวมากนัก คือบริษัทที่จะรับดูแลสวนจัดการ รับเข้าไปดูแลเป็นเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังไม่ค่อยมีอาชีพแบบนั้นนะฮะแต่ก็ก็มีบ้างนะครับก็ลองเสาะหากันดูเองกันแล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นบางทีปัญหาบางอย่างนั้นมันก็ต้องค่อยๆแก้กันไป ทีนี้เวลานี้เราอยู่ในช่วงฤดูฝน นะครับ ตอนที่เราอยู่ช่วงฤดูแล้ง เราก็มีปัญหาจากคลื่นความร้อน heat stroke นะครับเป็นลมแดด ต้นไม้ก็ใบถูกเผาไหม้ นะรดน้ำเข้าไปเท่าไหร่ปลายใบก็ไหม้ปลายใบก็แห้งเพราะว่าน้ำนั้นมันไม่ได้ซึมลงไปถึงระดับราก นะครับบางคนผมบอกว่าขาดน้ำก็บอกก็ลดน้ำอยู่ใช่ลดน้ำอยู่แต่น้ำมันไม่ซึมถึงระดับรากเห็นไหมครับ พอฝนตกลงมาหนักๆโครม คราวนี้อาการ ใบแห้งจากปลายใบขอบใบมาเนี่ยเราจะไม่เห็นแล้ว แต่ พอมาถึงช่วงฤดูฝน เราก็จะเจอปัญหาแมลง ที่สร้างปัญหาให้กับเราหนักหน่วงขึ้น แมลงตัวหนึ่ง ที่ดูแล้วพื้นๆมาก คือยุงครับ ยุง ปกติเมื่อช่วงแล้งเนี่ย ทิดบ้วนบางมะนอนเปิดหน้าต่างไว้ แล้วก็ก่อนค่ำ หรือว่าแม้กระทั่งกลางคืนผมก็ไม่ได้ปิดหน้าต่าง ก็ไม่มียุงรบกวน แต่เวลานี้ แค่ ก่อนมืดถ้าไม่ได้ปิดหน้าต่างเนี่ยโอ้โห ต้องใช้ไม้ช็อตยุงมานั่งช็อตกันอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะปราบยุงได้หมด เพราะฉะนั้นปัญหายุงมันก็จะนำไข้มาลาเรีย มันก็จะนำโรค ชิคุนทุนย่าแล้วก็ อีกสารพัดโรค นะครับและที่สำคัญคือมันดูดเลือดเราครับ นะฮะเพราะฉะนั้นกลางวันก็ยุงลาย ยุงลายก็จะนำไข้เลือดออก ใช่ไหมครับยุงก้นปล่อง เนี่ยก็จะนำโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันมีสารพัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำนะครับ เดินไปในสวน ดูซิ ขัน กะลามะพร้าว หรือจะเป็นภาชนะกระมงกระมังที่ท่านรองรับน้ำไว้ในสวนคว่ำให้หมดครับ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ผมจะบอกให้ฟังว่าบางบ้านเนี่ย ก็ใช้ เข่ง มาเป็นถังขยะ แล้วก็เอาถุงดำเนี่ย ไปใส่ไว้ในเข่ง นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่ามันก็เลยกลายเป็นเข่งขังน้ำครับ ขังน้ำแล้วก็ลืมไปมันจะอยู่ไกลตัวไม่ได้ทิ้งขยะ นะครับ ปรากฏว่าเป็นที่เพาะยุงอย่างนี้ก็รีบไปเทน้ำออกซะแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะไอ้ก่อนจะเทน้ำออกเนี่ย ยุงมันจะวางไข่เยอะมากท่านก็เอายาฉีดยุงเนี่ยไปฉีดสักฟึดหนึ่งก่อนเพื่อกำจัด ยุงที่มันบินอยู่ไม่ให้บินหนีไปเฉยๆ นะครับเพราะอะไรฮะยุงมันจะชอบที่มืด นะครับเพราะฉะนั้นพลาสติกดำๆนะใส่ตะกร้าไว้หรือใส่เข่งไว้เนี่ย นะแล้วไปตั้งไว้ เช้าๆก็ไปพ่นฟึบ นะยุงมันจะชุมนุมกันอยู่ตรงนั้น นะครับอ่ารีบปราบเสีย ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเป็นน้ำที่ ไม่สามารถที่จะ เทออกได้เพราะว่าเราเลี้ยง บัวไว้อะไรไว้ก็แล้วแต่เนี่ยนะเป็นพืชน้ำ อย่างนี้ ถ้าใครอยู่ในชุมชน ก็ไปติดต่ออสม นะฮะแล้วก็ขอทรายอะเบต ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขท่านก็มอบให้อสมนำมาแจกเพื่อป้องกันไข้เลือดออก ก็ไม่รู้ว่าแจกกันไปหมดหรือยังอย่างไรนะฮะ หรือไม่งั้นก็ต้องไปร้านเคมีเกษตร ไปถามหาว่ามีทรายอะเบตขายไหม ทรายอะเบตนี่เราสามารถที่จะเอามาใส่ตุ่มใส่โอ่งใส่น้ำที่เราใช้ได้ไม่ได้เป็นปัญหากับเรานะครับเพื่อที่จะปราบลูกน้ำยุง นะฮะสมัยก่อนนี่ผมก็จะได้รับแจกประจำตอนหลังอสมท่านที่เคยอยู่บ้านผมนี่เขาย้ายบ้านไป นะก็เลยไม่ไม่ไม่ได้รับทรายอะเบตไม่มีใครมาแจก <laughs> นะ อ้าวอันนี้ก็เป็นแมลงตัวหนึ่งที่ สร้างปัญหา รบกวน เรามาก แมลงอีกตัวหนึ่งครับ ที่สร้างปัญหาให้เรา เยอะ คืออะไรครับ ปลวกครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ผม ไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ที่บ้านแฟนรายการ นะที่เขาบอกให้ช่วยไปดูให้หน่อย ว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง ก็ปรากฏว่า บ้านพักเขาที่เป็น รีสอร์ทเนี่ย ก็พื้นก็เป็นปูนแหละ นะฮะแล้วก็มันก็มีส่วนที่เป็นไม้อยู่ด้วย ก็ปรากฏว่า มีปลวกเนี่ย เดินขึ้นมานะครับเดินขึ้นมาทำปล่อง ขึ้นมาที่คานปูน แล้วมันก็เป้าหมายเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน นะครับเนี่ยถ้าเผื่อตอนนี้ท่านเดินไปสำรวจเห็นปลวกสร้างปล่องดินขึ้นมาทำไมมันต้องสร้างปล่องปลวกมันต้องอยู่ที่มืดครับ มันอยู่ที่สว่างไม่ได้ นะมันอยู่ที่มืดเอาแล้วทำไมมันต้องสร้างปล่องมาจากพื้นดิน มันต้องลงไปกินน้ำครับ นะโดยเฉพาะปลวกที่ร้ายกาจมากคือปลวกใต้ดิน ที่รังปลวกเนี่ยมันก็เหมือนกับ ลูกมะพร้าวที่ปอกเปลือกแล้วนะเป็นลูกๆอ่ะนะอยู่ใต้เปลือกถ้าอยู่กับต้นไม้บางทีก็กินต้นไม้ผุ อยู่ภายในโดยที่เราบางครั้งไม่ได้สังเกตลมพัดมาแรงๆเนี่ยมันก็จะโค่นล้มได้ ถ้าเจอปัญหาปลวกแบบนี้ ท่านก็ไปหา ฟิโปรเน็กห้าสิบ นะครับฟิโปรเน็กห้าสิบเอามาราดรถตามอัตราที่เขากำหนดไว้เรียบร้อย ทีนี้บางทีก็หาซื้อไม่ได้ หลายคนก็บ่นหาซื้อไม่ได้เอาไม่เป็นไรบ้วนบริการ ท่านสั่งมาได้นะที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะครับคุณวรพงศ์เขาก็จะติดต่อกลับไปแล้วก็นัดหมายเพื่อที่จะส่งของกับท่านนะก็คุยกันเรื่องและคงราคากันเอาเองนะครับนี่ก็เป็นแมลงในฤดูฝน หมดหรือยังยังครับ เมื่อเร็วๆนี้ เราจะได้ยินว่ามี แมลงพวกที่เขาเรียกว่าด้วงกระเบื้อง บุกบ้านนะฮะอ้าวซึ่งผมจะได้คุยเรื่องอ่าเบื้องอ่าแมลงด้วงกระเบื้องให้ท่านได้รับทราบกันต่อไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร